สวัสดีครับผมจะมารีวิว lego ตัวละอันนี้ ยี่สิบห้า บาทนะครับ
ตัวละ ยี่สิบห้า บาทครับ
ตัวละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ อ่า อันนี้ก็คือบอมบบี้สีเขียว แต่ไม่มีนี่อ่ะ เห็นไหม แต่มันจะเป็นหัวเหมือนแบบ ผีหลอกนะครับ อันนี้ก็คือ ผีน้ำแข็งนะครับ ไม่ใช่โมบายน้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็คือลิงจาสีเขียว ลิงจาสีดำ ไมครับคุณคุณครูไมครับ ไอรอนแมนสีฟ้า ช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์
จ็อกเกอร์ฟอร์ตไนท์
ช็อกเกอร์ฟอร์ตไนท์ นะครับ ฟอร์ตไนท์ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือบอมบอมบี้ เดี๋ยวดูหัวนะหัว นี่นะครับเหมือนแบบพี่หลอดเจอเลย ก็สีดำนะครับ อันนี้ก็คือ ก็ฟอร์ตไนท์เหมือนกันนะ ดูนี่นะครับก็เหมือนกัน นี่นะครับก็คือผู้หญิงผู้หญิงลำดับโลก เชง มีปืนลำดับโลก ครับ นี่ครับ นี่นะครับ อ่ะและอันนี้ก็คือ คนไหมครับก็เหมือนกันอันนี้ก็คือ ลูกพี่ไหมครับนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาแม่นี่นะครับอันนี้ก็คือแม่ไหมครับไม่ใช่อันนี้ก็คือแกะมาที่ไมครับนะครับนี่ครับเราไม่ได้หรอก
อันนี้คือสาย Minecraft ครับเขาชอบ Minecraft มากครับ
นี่นะครับ
เอาละครับ
เดี๋ยวมีได้เดี๋ยวก่อนอันนี้ก็คือหุ่นยนต์ลำดับโลกก็คือไม่ใช่บอมบ
อันนี้มันถูกมากครับซื้อแค่สิบบาทเองครับ
ไม่ใช่อันนี้ นี่ก็คือแบ็คเคนเตอร์นะครับนี่นะครับเท่จัง ผมแต่งเองผมแต่งเองนะครับ
เขาแต่งนะครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวอันนี้ก็คือเออไม่ใช่อันนี้ก็คือของ นี่นะครับ ก็มันจะเป็นอันนี้ก็คือ พายุนะครับข้อที่จับพา